ไปเก็บเห็ดกัน
Ska jag hålla? Okej. Jag kan hålla. Va?
Mamma, jag hittar stora svampen!
<laughs> มันกินไม่ได้ Det kan inte äta. Det är en svamp.
Ja, jag hittade den.
Du hittade den. ไปอีก ไปอีก อันนี้กินไม่ได้ลูก Kan inte plocka. Nej.
Pappa tänker ta Johan.
Jag kan hålla. Mamma, jag kan hålla. Lopp.
Äta. Kom det.
Svampar. Ja, så många. Ja, ni kan läsa om dem.
อันนี้ได้อยู่ นี่แน่น ตัดก่อนเด้อ เอากล้องวางไว้ตรงใส่ละ ลิเวียกินไม่ได้นะเห็ดอะลูก พี่แกน อย่ามามัด มาไป ได้แล้ว อันนี้ โอ้ย ดงนี่เยอะอยู่เนี่ย ได้เห็ดต้องหลายอย่าง ไหนลูกไหน อ๋อ นั่นมันใหญ่เกินไปนี่
Mamma, jag hittar med svamp.
ใหญ่มากเลยว่ะ แต่ว่ามันแก่แล้วลูก มันกินไม่ได้ มานี่มา มา จบ Jag kommer. Jag kommer. นี่ก็น่าจะได้นะ เดี๋ยวลองตัดขาดูก่อน โอ้ย ไม่ได้หรอก เป็นแมงนี่ เอาเก็บไว้ ไปได้อะไรมาคะ คุณลิเวีย อ๋อ เดี๋ยวมาม่าลองผ่าดู มาดู มาผ่าดูก่อน ว่าได้ไหมเนี่ย เอ้า สวยอยู่นะเนี่ย Perfekt. Inte så mycket mast ätit upp den. Kan skära bort. ตัดออก เดี๋ยวอันนี้ก็ไป ตรงเนี้ยต้องเอาออกเพราะว่ามันกินไม่ได้นะ มันไม่อร่อยนะ แต่เหมือนหัวมันจะโดนกินว่ะ เนี่ย โอ้
Har du den väldigt sort?
ไป แล้วเราก็เหยียบบี้บี้บี้ให้มันเกิดขึ้นต่อไป
Beep, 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 beep,
เออ
beep, beep.
ให้มันเกิดขึ้นต่อ อันนั้นไม่ได้ลูก อันนั้นมันแก่ไปละ Ja, vi kan plocka den. Ja. Ja. Den kan du plocka. Ja, du också kan plocka den också. Ja.
Det är inte
โอ้ย ลีเวียเหยียบอะลูก Jättestort. มาต้องตัดรากมันก่อนลูก มันจะเลี้ยงสัตว์รากมันด้วยนะ
Rensa.
Det är bra, Olivia. Hittar du med här? Titta. เห็นไหม
Den, sa du. Jag måste ta bort den. Jag kan ta bort den.
โอเค นั่งดีๆ อะลูก เดี๋ยว Vem hittar inte? De hittar. Vad hittar du då? Titta, jättefin skogen.